มีไปป่าผีด้วยมีค่ะก็อยากให้ฟังหน่อยได้ไหมพี่เธอมีดป่าไปด้วยหรือเฮ้ยไม่มีพี่ทำไมล่ะโฮ้ยบอสโอ้โหบ้าไปแล้วไม่มีถือมีดป่าผีแล้วมันเป็นหนังไม่ได้ไม่มีไม่มีป่ามีดนี่บางทีไปสะกดเขาด้วยนะนี่เพิ่งไปแก้ไปไปบอกวิธีปลดหลอดถไงมีดหมออย่างที่พูดไม่จบใช่แบบบางคนหลอกสะกดแต่แต่หลักๆอ่ะตอนที่พี่ช่วยอ่ะ คือมันจะเป็นในลักษณะของเราไม่ได้ตั้งใจจะไปปราบผีเราไปดูดวงให้ลูกค้าที่สถานที่ของเขาซึ่งมันเป็นสถานที่ที่ค่อนข้างเรียกว่าโคตรแรงดีกว่าไม่ใช่ค่อนข้างแรงมากวันนั้นอ่ะมันบรรยากาศเป็นแปลกๆแต่เราก็อาาไม่เป็นไรก็เป็นพี่ผู้หญิงสองคนเขาเป็นแม่ลูกกันคนคนคนแม่เนี่ยเราก็คุยแล้วเสร็จเรียบร้อยไม่มีอะไรเสร็จเขาบอกว่า เดี๋ยวเหลือที่สุดท้ายคือขึ้นไปดูบ้านเขาข้างบนซึ่งมันเป็นป่ายางครับแล้วรถเราอ่ะที่เป็นซีอีวีอ่ะมันขึ้นไม่ได้เพราะขนาดเป็นโฟวิวแล้วอ่ะมันยังต้องขับปีนหินแล้วเราไม่รู้ล่องทางที่จะไปเขาก็บอกว่าเดี๋ยวขึ้นไปกับเขาเป็นรถกระบะเขาซึ่งมันอยู่ในป่ายางขึ้นไปบนเขาอีกในป่ายางจังหวัดอะไรพี่าราจีนต้องถามเาาชการจําไม่ได้เพราะว่ามันมันคาดเกี่ยวค่ะครับแล้ว ไอ้เราก็แบบมันมืดเราอะแต่เราก็ต้องไปทําหน้าที่ให้เสร็จก็รับตังค์เขามาแล้วก็ต้องทำอะแล้วมาถึงที่แล้วอย่างเงี้ยแล้วมันอยู่ในสัญญาอยู่ในดีลเราก็ต้องไปใช่ป่ายางก็แบบมันแค่ป่ายางก็น่ากลัวแล้วเนาะเพราะว่าทั้งเขามันคือป่ายางหมดเลยอะแล้วเราก็ขึ้นไปกับเขาอีกซึ่งต้องนั่งท้ายกระบะเขานะของเขาเราเราขึ้นไม่ได้ใช่ท้ายกระบะเขาอะก็มีพ้มกับผู้จัดการนั่งสองคนแล้วพี่เขากับแม่พี่เขาแล้วก็มีพระหนึ่งรูปเป็นพระสงฆ์เนี่ยแหละค่ะนั่งขึ้นไปด้วยเสร็จ เราก็ขึ้นไปเราก็ไปเดินดูเออตรงนั้นตรงนี้ตั้งอันนี้ไม่ได้นะคะอันนี้ควรจะเป็นอย่างนี้นะคะอันนี้เอาออกนะหรือออกนะแม่นะอันนี้ไม่ควรอยู่ตรงนี้เราไม่ควรนอนใกล้ห้องนะ้าอะไรก็รบอกไปอะไรเง<ล>ี้ยตามตามสิ่งที่เราสื่อได้เจ้าทีว่วะอย่างนั้นเจ้าทีว่วาอย่างงี้สักพักพี่ผู้หญิงพอเราจะจบลวอีกประมาณ15นาทีสุดท้ายอะไรเงี้ยพี่ลูกสาวอะพี่ขออนุญาตเอ่ยชื่อเล่นได้ไหมคะ ได้เนาะพี่บีค่ะพี่บีเดินเข้ามาถามส้มวา่าคุณส้มค้าพี่มีปัญหาสุขภาพคะ่ะแล้วพี่มีปัญหาเรื่องของการถือสินไม่ได้คะ่ะพี่อยากถือสินมากเลยทำไงดีคะแล้วเสียงเขาค่อยๆแบบเราค่อยค่อยคก้มหน้าอย่างเงี้ยทำยังไงดีคะก้มๆกมๆแล้วสักพักก็มองขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ <laughs> <laughs> แล้วก็เสียงเป็นผู้ชายไปเลยต่อหน้าอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยโต๊ะนี้กับเนี่ย กับบอสยังไกลกว่าเลยอ่ะมองคือมองกันอยู่เลยอใกล้ๆเลยใกล้ๆแบบใกล้ๆอย่างเงี้ยใกล้กว่านี้อีกโต๊ะกับพี่อย่างเงี้ยคิดในใจพุ่งมากูต่อยนะมากูต่อยนะพี่จะต่อยอยู่พี่เขาอยู่ในร่้านคนอ่ะถ้าพุ่งมาบีบคอเราเราก็ต้องป้องกันตัวเอง่ะเซฟตัวเองคิดในใจละน้ำเย็นอยู่ไหนเพอพี่เคยเจอเคสอย่างเงี้ยบ่อยเราจะเทสต้องเทสเออพี่จะเทส้ดยการเอาน้ำเย็นสาด มันเซฟตัวเขาไงแล้วมันดึงสติบางคนเขาไม่ได้ไม่ได้เข้าจริงๆเออแต่เราหาน้ำไม่เจอแล้วเราก็ดูความจริงตามตามหลักของความแตกต่างที่เราแยกแยกกันปรุงกับของจริงอะค่ะของตัวเองแล้วก็แยกมาหลายเคสแล้วแล้วก็เอามาแยกผ่านการพิจารณาก็ตั้งสติตั้งสมาธิแล้วก็มองหน้าเขาเสร็จแล้วก็เห็นแล้วพอเราสบตาเขาเขาไม่หลบ เขาไม่เชิงหลบคือเขามองแล้วเขามองรอดอย่างเงี้ยแข็งเลยแข็งแต่ว่าไม่ถึงการหลบตาแต่ก็ไม่ได้มองเต็มตาก็เลยบอกว่าพี่บีคะพี่บีออกมาคุยกับหนูก็บอกว่าจะเอาอะไรเขาก็ขำเขาบอกว่าไม่อยากให้มันได้บุญไม่อยากให้คนพี่บีอยากได้บุญแล้วไปขวางไม่ให้เขาทําบุญมันใช่เหรอก็คุยกันอย่างเงี้ยเขาก็แบบกูไม่อยากให้มันได้บุญกูไม่อยากให้มันได้บุญ บอกแล้วทําไมต้องทําเขากูไม่อยากให้มันได้บุญพูดอยู่แค่เนี้ยจนพี่อะไม่ไหวแล้วดิวไม่ไหวเพราะถ้าดิวเองอะคือมันใช้พลังงานไปเยอะมากแล้วค,ค่ะแล้วมันล้าแล้วเราก็เลยแบบอัญเชิญทาวเวสวุวรรณเรารู้สึกว่าซีนเนี้ยต้องต้องต้องอัญเชิญใครมาช่วยต้องเป็นคนเนี้ยมาจัดการ,รเราก็จะอัญเชิญปุวเวศค่ะรบกวนตรงนี้ค่ะ ก็เห็นเป็นก็เห็นเป็นท้าวิสวันเป็นปางยักษ์นะคะนะมีกระบองแบบนี้เป็นเหมือนปางนิ่งๆเหมือนลูกปั้นธรรมดาสีทองทองแบบทองจริงๆอลามมาเลยอยู่ตรงนี้แล้ว แล้วเหมือนค่อยๆลอยอ่ะพร้อมกับ,บดอกไม้ทองๆสีทองๆแบบดอกพิกล,ลอะไรอย่างเงี้ยมาอยู่ข้างหลังเราซึ่งคออยู่ข้างหลังเราปรุ๊บเราไม่ได้บอกใครแล้วไม่ได้พูดออกปากแบบไม่ได้ออกเสียงร,ร,รู้อยู่คนเดียวรรตรงนั้นไม่มีใครรู้ว่าเราอัญเชิญใครแล้วพี่คนเนี้ยเขาก็แบบแล้วนี่คิดได้ใจถ้าของจริงต้องเห็นว่าใครมาเสร็จพอแค่อัญเชิญมาแล้วเขามองตามเราอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะแล้วสมมติเราเป็นเขาอ่ะเขามองตามอย่างเงี้ยแล้วเขาแบบ อยีางยะกีดออกมาแบบกีดแต่เป็นเสียงผู้ชายแบบโอ๊ยกลัวกลัวกลัวแล้วกลัวแล้วกลัวแล้วขอโทษขอโทษผมอยากไปแล้วผมอยากไปแล้วผมอยากไปแล้วครับผมอยากไปแล้วครับเห็นไหมแล้วเขาก็ร้องไห้ออกมาแล้วบอกเห็นไหมหนูเตี้ยแล้วเขาก็แทนตัวว่าหนูหนูเตียมอะไรนะผ้าไตรเตรียมของจะมาถวายพระเตรียมของจะบวชเตรียมของจะถวายสังฆทานผมอยากถวายผมอยากไปผมไม่อยากอยู่กับคนนี้แล้วครับปล่อยผมไปช่วยผมด้วยเอาผมไปด้วย เสร็จเราก็มองหน้าแล้วทุกคนก็ือตรงนั้นก็คืองงซีนที่เห็นคือแม่พี่เขาอะอยู่นู่นเลยยืนดูดบุหรี่อยู่แล้วก็ เดินหนีกลัวส่วนพระสงฆ์ที่ไปด้วยกันมีสาอยู่ต้นหนึ่งเล็กๆพระท่านก็ใหญ่อยู่ท่านก็นั่งหลบเสาอยู่นั่งหลบสาวคิดในใจคุณพระไม่ช่วยกคือต้องช่วยตัวเองแล้วอต้องช่วยตัวเองเอองั้นปู่ขาจัดการหน่อยก็เลยก็เลยก็เลยคุยกับเขาเป็นเหมือนกับเราเตอร์สื่อกลางบอกใครบอกว่ารู้ใช่ไหมว่าใครอยู่ตรงนี้รู รู้สีทองสีทองอแล้วก็เอ้ยมันเห็นจริงเว้ย<อ>คิดในใจเอ้ยเห็นจริงเว้ยแล้วก็เลกว่าเราจะเอาเขาอยู่ไหมจะทําต่อไปไหมตรงนี้อ่ะประตูมาแล้วจะไปไหม,มเขาก็แบบไปครับผมจะไปครับผมขอไปด้วยครับอ่ะงั้นไปเห็นเป็นเป็นควันอ่ะออกจากตัวเขาออกจากตรงเนี้ช่วงหน้าที่เขา,าอ่ะรื้อออกไปแล้วลอยไปกับปูเ่เวทแล้วหายไปเลย แล้วพี่บีอ่ะอาการก็คือแบบค,อค,อคอ่อยๆยเงยหน้าขึ้นได้แล้วก็แบบนั่งแหนะลงกับเก้าอี้แล้วแบบห<ม>เหมือนขา<ล>มันยืนไม่ได้อ่ะ oh. เออแล้วก็แบบยิ้มยิ้มเพร,รู้สึกสบาย,บายแล้วเขาบอกเขาไม่เคยเขาเขาเ้าส้มจำไม่ผิดไม่แน่ใจคําพูดเขานะแต่แบบเหมือนเขาบอกเขาไม่เคยรู้สึกสบายหรือโล่งแบบนี้ mm hmm. พอทุกครั้งอ่ะแม่เขาก,ก็เลยเดินมาเห็นรู้เขาดีขึ้นแล้วก็เลยเดินมาแล้วบอกว่าเป็นบ่อยครับ แต่ไม่เคยมีใครใจัดการได้เลยแล้วเครื่องปลาเข้าของในบ้านทำลายหิ้งพระทำลายพระทำลาทยาทุกอย่างของในบ้านอะไรอย่างเงี้ยจนแม่เขาคิดว่าลูกเขาเป็นบ้าหรือเปล่าแต่พฤติกรรมอะไรมันก็ชัดเจนมากอะว่ามันไม่ใช่มันไม่ใช่การไป็นจิตใช่นั่นแหละคะ่ะก็เป็นเคสครับตอนนี้เราก็อยู่ในสายกับพี่บีแล้วนะครับพี่บีสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัดส,ด,สดีค่ะสวัสดีค่ะพี่บีครับอ่ผมขอสอบถามนิดนึงนะครับก่อนที่จะเจอพี่ส้มนะครับพี่บีมีอาการยังไงครับพี่ที่แบบมีอะไรอยากจะมาอยู่ในในตัวตนเราอ่ะอยากอยากจะมาแฝงในร่างกายเรามันมีความรู้สึกยังไงครับพี่มีลักษณะยังไงบ้างรครับอ๋อคือมีลักษณะแบบควบคุมตัวเองไม่ได้อ่ะค่ะแล้วเขาก็เหมือนกับมา มาอยู่ในร่างเราอย่างเงี้ยไม่เป็นตัวเองใช่ไหมครับพี่ใช่ใช่ค่ะแล้วอาการนี้เป็นอยู่นานไหมครับก็เป็นอยู่พักหนึ่งอะค่ะตอนที่พี่พี่ส้มเข้าไปช่วยพี่บีอะครับผมตอนนั้นพี่บีรู้ตัวไหมว่าพี่ส้มแบบช่วยอยู่อะไรเงี้ยตอนที่เขาเข้ามาสิงร่างพี่บีอะค่ะตอนที่เขารู้สึกว่าคุณส้มช่วยอยู่ค่ะแต่เราไม่สามารถที่จะแบบว่าตอบโต้ได้อย่างงี้ป่ะตอบโต้ใช่เราไม่สามารถที่จะพูดคุยกับคุณส้มได้เพราะตอนนั้นมีความรู้สึกว่าเหมือนเป็นเขาแล้วแต่หูเราได้ยินนะคะว่าเขาพูดอะไรแบบไหนอย่างเงี้ยค่ะ Mm ก็คือก็คือโดนคนโทรลไปเลย,ยวันนั้นน่ะเรา,เาหูเราน่ะได้ยินคําพูดเขาข<อ>แต่เราอะ่ะไม่ได้เป็นคนพูดตัวเองเหมือนกับประมาณว่าเขาเหมือนกับมาขวางสิ่งต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนประมาณเนี้ยอ,ยอืแล้วตอนที่ลับเขาเห็นปู่เวชหรือท้าวเวสุวรรณนะคะตอนนั้นคุบีรู้สึกยังไงอะคะรู้สึกเหมือนพอคุณส้อมอเหมือนคุณส้มน้องอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วเขาก็เริ่มจะแบบว่าเบาบางพลังเขาเหมือนกับ กำลังจะออกจากร่างเราไปอย่างนี้ยค่ะมันอ่อนตัวซึ่งตอนแรกเขาเข้ามาเหมือนเหมือนาาเป็นแรงเหมือนพยาบาทเป็นแรงโมหอะไรอย่างเนี้ยค่ะเขายังกลับมาแฝงหรือว่ายังมีการเป็นเป็นตัวตนเขาบ้างไหมคะมันมีแฝงบ้างอะค่ะคือแบบว่าบางทีไออาการปวดท้องที่วันนั้นได้ปรึกษาคุณสม้ม <c oughs> มันก็คือ <c oughs> วันนั้นที่คุณส้มทําให้มันก็คือ <c oughs> หายเ <c oughs> บาโลง่งอาการปวดหัวอะไร <c oughs> แต่ <c oughs> ตอนหลังมันก็จะมีสลับอาการปวดท้องเป็นๆหายๆซึ่งไปหาหมอแล้วหลายวิธีแล้วมันก็คือยังไม่เจอสาเหตุอะค่ะแล้วพี่บีไปเจอพี่ส้มได้ยังไงอะอันนี้ผมอยากรู้มากเลยว่าพี่บีไปเจอไปเจอพี่ส้มได้ยังไงอ๋อคือเห็นคุณส้มในรายการทางพวก u t u b e อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแนะนําบอกคุณแม่ว่าเออเนี่ยอยากให้คุณส้มหมามาช่วยสื่อสารในที่จังเลยเพราะว่า อดีที่ๆอะค่ะจะทําสถานปฏิบัติธรรมแล้ว hmm. อ่ามันยังทําไม่สําเร็จมันเหมือนมีสิ่งอะไรขัดขวางอะค่ะ hmm. ก็เลยเหมือนประมาณอยากให้คุณต้มมาสือสารเพราะว่าเวลาที่ตัวเราคุยกับคุณแม่เรื่องการจะสร้างสถานปฏิบนะัติธรรมณจุดเนี้ยจะมีวิญญาณอะมาผ่านเข้าร่างเราแล้วพูดคุยกับคุณแม่ว่า ขวางอยู่จะไม่ได้สร้างสิ่งใดๆเพราะเขาติดค้างอยู่ในสถานที่ดวงจิตนะคะใช่ซึ่งส้มเล่าให้น้องซันกับน้องบอสฟังนะคะคุณบีตอนเนี่ยก่อนที่จะเข้ามาช่วงที่เราต่อสายกันติดเนี่ยค่ะช่วงที่ทีมงานติดขัดเรื่องปัญหาทคนิคเนื่องจากมันมันมันปุบปับมากค่ะมันเป็นแบบอุบิเหตุที่แบบทุกคนก็งงหาสาเหตุไม่เจอแต่ว่าหลักๆก็คือวันนั้นนะคะตอนที่เขามาแล้วก่อนส้มจะอัญเชิญท้าเวสุวรรณ่ะ ต้มก็สังเกตเนาะก็เรียกว่าดูราดราวรอบๆอะค่ะว่ามีใครที่จะเข้าพี่หรือแฝงพี่หรือเข้ามากวนบ้านพี่อีกไหมซึ่งหนูบอกเลยว่าเยอะมากเป็น10รอบป่ายางพี่เลยก็เลยก็เลยพี่วันนั้นหนูไม่แน่ใจว่าหนูได้บอกไหมว่าแน,นำให้ทําบุญบ้าน ว,วันนั้นไม่ได้บอกแต่คุณตมแนะนําให้เอาผ้าไปอเอาของต่างๆอะคะ่ะที่อยู่ดีๆหนูก็เตรียมไว้เองแล้วหนูก็ปรึกษาคุณต้อมว่าหนูมีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเราอยากเตรียมผ้าไปของทําบุญของต่างๆแล้วคุณต้อมก็บอกว่าให้ให้เหมือนกับทําให้กับพวกลุงจิตดวงวิญญาณน,นะคะด้วยด้วยสภาวะของเขาอะเขาไม่สามารถแสงที่ได้ทุกดวงหรอกเพราะว่า คน <ừ> ที่มันจะแฝงกันได้เนี่ยมันต้องมีเขาเรียกว่าเออมีแรงจูงหากัน<อ>เช่นเคยมีกรรมร่วมกันมีบุญบสัมพันธ์ร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีนี้ในสิ่งที่เขาเข้ามาแฝงรอบใหม่เนี่ยยังเป็นคนเดิมไหมหรือเรารู้สึกว่าเป็นคนอื่น มันมีมันมันมันก็มีคนอื่นด้วยอะค่ะแบบอาการคือบางทีถ้าคุยกับแม่เรื่องเรื่องอะไรที่จะเป็นเกี่ยวกับจะรมนทะเขาจะชอบมาผ่านแล้วพูดกับแม่นะะี่ค่ะว่าเขาจะขวางเขาไม่ให้สร้างอะไรแ,แล้วก็<ด>อย่างตัวหนูเวลาจะมีการปรึกษาเรื่องการปฏิบัติอะคะ่ะค<อ>ือตัวหนูอ,อยากสวดมนต์ได้อ,อยากปฏิบัติท,ทําได้นั่งสมาธิได้ก็จะปรึกษาคุณแม่ว่าแม่ ทำยังไงดีทําไมหนูนะ่ะถึงสวดมนต์สมาธิไม่ได้<ม>แต่เนี้ยพอคุยวิธีอ่ะก็หนูอ่ะเหมือนมีพลังงานมันต้านเราเวลาเราจะสวดมนต์แล้วพอเวลาจะปรึกษาคุยกับแม่เรื่องการปฏิบตัติเขาก็จะเข้ามาขวางว่าเขาไม่เห็นปฏิบัติ<ม>ก็ปูไม่ให้ทํำก็ุณจะขวางอย่างเงี้ยค<ๆ>่ะเาจะเข้ามาวางทำนี้เลยคานี้เลย,เลยแต่ว่าเสียงไม่ใช่พี่บี<า>เสียงคือ พี่บีจะเสียงหลับใสยๆยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนั้นคือคเสียงผู้ชายเลยค่ะคแต่ว่าอย่างที่บอกอ่ะวันนั้นอะที่เราเก็บเขาไปแล้วอ่ะหนึ่งดวงจิตอ่ะแต่มันยังเหลืออีกเป็นสิไงมันก็อย่างทีพี่บีบอกอะมันก็เป็นคนอื่นมันก็ไม่ใช่คนเดิมอะอย่างที่พี่โจบอกไปว่า ในป่ายางยังมีอีกเราจะแก้อย่งไรเพราะไม่งั้นพี่พี่บีเขาก็จะโดนตลอดถ้าอันนี้มันต้องใช้เวลาด้วยค่ะใช้เวลาเรื่องแล้ก็ใช้ความสม่ําเสมอต่อเนื่องคือให้มีการอันนี้ส้มขอให้เป็นการบ้านเลยนะคะพี่บีก็คือให้มีการทําบุญนะคะเลี้ยงพระอาจจะเป็นพระหนึ่งรูปสองรูปสามรูปส้มไม่สนใจว่ากี่รูปแต่ขอให้เป็นพระที่มีพรรษา ค่อนข้างมากหน่อยหรือมีบารมีทางธรรมค่อนข้างสูงหน่อยเพื่อที่จะเข้ามาช่วยปลดปล่อยหรือว่าช่วยทําให้ตรงนั้นเนี่ยจากหนักกลายเป็นเบาพอเขาเองอะ่ะเขาอยู่ตรงนั้นเขาก็รอค่ะเขาก็รอบุญกุศลแต่เขาก็ไม่ได้รู้ตัวหรอกอว่าบุญกุศลมันจะช่วยคลี่คลายเขาได้ยังไงเราก็คือ,เ,อเริ่มจากการเรียนให้เขาได้เรียนรู้ได้รู้จัก นั่นแหละค่ะมันก็จะช่วยส่งเสริมได้นะคะแล้วเดี๋ยวมันก็จะได้ค่อยๆหายไปจางไปนะอุปสรรคต่างๆมันก็จะได้น้อยลงนะคะพี่ทาเรื่อยๆทาเรื่อยๆคะ่ะอาจจะแบบว่าสองสามเดือนครั้งหลยอย่างเงี้ยนิมนต์ครั้งหนึ่งก็ไม่ต้องใช้เงินเยอะอะไรนะไม่ได้เน้นเรื่องเรื่องเงินหรือปัจจัยนะคะไอยากจะพูดอะไรกับพี่ส้มบ้างไหมครับอ๋อก็จะขอบคุณนะคะที่ว่า,าคุณส้มช่วยเหลือในวันนั้นยินดีค่ะคุณบีไงไงก็ เปี่ยงลังใจให้พี่บีกแล้วกันครับผมก็ขอให้ผ่านวิกฤตตัวนี้ไปเร็วๆครับพี่ยังไงก็ดูแลตัวเองดีๆด้วยนะครับพี่ครับขอบคุณพี่บีมากนะครับครับขอบคุณพี่บีครับสวัสดีครับเรียกว่าพิซโซแบ็เซนส์แบบไม่ว่างเว้นเลยช่วยเหลือคนปราบผีอตั้งค่ะและได้ข่าวว่า ไปช่วยคนจากนาคชั้นต่ำคือ,อยังไงอะนาคชั้นต่ำเนีเรื่องของเรื่องก็คือคนาคชั้นต่ำอะไม่ว่าจะเป็นคนเป็นศาสตร์เป็นนาคเป็นพภูมิเทวดาหรืออะไรอะรมีลักษณะนิสัยที่ต่างกันมีหลายเลเวลแต่นาคชั้นต่ำทำไมถึงใช้คำว่านาคชั้นต่ำเพราะว่าเขามาผูกติดอยู่กับผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเขาพยายามเอาน้องผู้หญิงคนนี้กลับไปอยู่กับเขาเออโดยที่น้องคนนี้ต้องฆ่าตัวตายเท่านั้น ถึงจะไปทักอีกแล้วนะใจเย็นเย็นนะทักทุกรอบเลยนะใจร่มร่มนะคือมันมันเหมือนเป็นฟิลแบบว่าต้องฆ่าตัวแต่เท่านั้นมันถึงจะคบคุมตกลงมาแล้วไปอยู่กับเขาใช่เขาต้องการตัวพี่ผู้หญิงคนนั้นไปอยู่ด้วยแหละวง่ายๆแล้วน้องมันก็แบบร้องไห้อยู่ดียนั่งคุยกันเป็นวงกลมหน้าหน้าหน้าลานสีส แล้วอยู่ดีอะน้องอ่ะก็ร้องไห้ร้องอ่ะโฮแล้วก็แบบตัวแข็งทื่อเลยส้มก็เห็นอาการแล้วส้มว่าไม่ใช่แล้วก็เลยบอกทุกคนขยายออกค่ะเดี๋ยวส้มขอคุยหน่อยแอมแอมเป็นอะไรน้องก็แบบพี่ช่วยแล้วมันก็เกาะเกาะแขนแล้วก็ดึงแบบพี่ช่วยหนูด้วยหนูหนูหนูไม่โอเคถามเราแอมเป็นอะไรพี่หนูอ่ะเห็นตัวเองผูกคอตายแล้วมันเป็นภาพที่ชัดแล้วมันรู้สึกตัวเองอยากทำแบบนั้น แต่หนูไม่ได้เป็นบ้านนะพี่หนูหาหมอหนูทําทุกอย่างหนูทําทุกอย่างแล้วจริงๆแต่หนู่าไม่เคยไม่เคยอยากตายแบบวิธีพวกนี้เลยเออแล้วหํแล้วตอนนี้แอมเป็นอะไรหนูกําลังเป็นอยู่พี่หนูอยากกระโดดน้ําซึ่งมันริมโขงอนะกระโดดไปมี2อ,อย่างไม่ปักเลนตายก็จมน,น้ำตายใช่เพราะมันสูงใช่ น้องบอกเน่นหนูอยากปีและก็โดดลงไปเลยซึ่งที่ทุกคนคนอื่นก็น่ารักมากก็นั่งล้อมน้องเป็นประการไว้ป้องกันไว้มึงจะโดดมึงก็ต้องข้าพวกกูก่อนไม่ออกไม่ได้แน่นอนออกไม่ได้แน่นอนดีๆที่สิ่งที่ดีครับไม่ไม่น่ารักแต่ทุกคนที่ไม่รู้จักกันมาก่อนนะก็ช่วยช่วยกันแล้วก็รู้ว่าสิ่งที่น้องเป็นอ่ะมันมันมันทรมานแต่ทุกคนกลัวนะครับกลัวผีแต่เสร็จก็เลยคุยก็ถามว่าเขาเป็นผู้ชายนะแอมแอมหน้ตัวไหมเขาเกาะขาแอมอยู่ กาะแบบ <S <S กอดรัดอย่างเงี้ยเพื่อทีแบบ่จะดึงดึงอ่ะแอมบอกรู้พี่แล้วขาน้องมันตึงแบบตึงตึงเหมือนโดนลากอย่างเงี้ยในขณะที่แบบส้มพูดไม่ได้ไม่ได้พูดล่วงหน้านะน้องมันเป็นแล้วเราพูดอยู่จังหวะรับกันพอดีมันรับกันพอดีใช่แอมก็บอกพี่ช่วยหนูด้วยพี่ช่วยหนูดัดงก็ลองให้หนูไม่อยากตายที่นี่หนูไม่อยากตายที่นี่บอกเฮ้ยมีพี่อยู่ไม่าตายแน่นอนไม่ต้องกลัวก็เลยก็เลยคุยสื่อสาร แอมก็ร้องร้องไห้ร้องไห้จนแบบคุยอะค่ะว่าเป็นสัตว์เดรัจฉานที่ได้อยู่ในโลกทิพย์ดีเท่าไหร่แล้วไม่คิดดีดตัวเองมาตามเขาม,มันเป็นความรักยังไงเหรอไปสอนนาคไปสอนนาเาละเขาก็คือผู้ชายคนนี้ <c oughs> เขาเป็นนาคสีออกชมพู่แป้น,ปน,ปนสลับดำซึ่งเราก็บอกเขาว่าความรักที่คุณรู้สึกกับเขามันไม่ใช่ความรัก คุณจะเอาเขาคุณเห็นแกนตัวนี่คือเดรัจฉานแล้วก็ด่าอย่างเงี้ยจะทำยังไงถ้าคนรักมาเกิดแล้วคิดได้ไหมคิดไม่ได้เดี๋ยวจะทำให้คิดได้เอาไหมเราก็คุยกันอย่างเงี้ยแอมก็เริ่มแบบ เงียบขึบ้นนิ่งขึ้นแล้วก็แบบใช่ใช่อย่างนี้ไม่ใช่ความรักแล้วอย่างนี้ไม่ใช่ความรักแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันทําให้เขาอยากตายอ่ะอยากตายโดยวิธีผิดธรรมชาติ<ม>ด้วยแล้วเขาเป็นอย่างนี้มาหลายปีแล้วจน<ม>จนมาเจอเราแล้ววันที่เจอเจอกันอ่ะมันเป็นช่วงเหมือนเป็นช่วงรอยต่อของสถานที่ที่เขามี บุญสัมพันธ์เก่าพอดีอะค่ะอ๋อเหมือนกับที่พบรักอะไรพวกนั้นเกี่ยวไหมเป็นฟิลเป็นฟิลของริมน้าโขงซึ่งนางตัวน,นี้เขาไม่ได้อยู่ตรงตรงนครพนมครับคือคืออยู่นครพนมแต่เขาไม่ได้อยู่ตรงลานสีสตอรเออ,อใช้คํานี้เขาก็อยู่ในพบของน้า ซึ่งน้องแอมมาค่ะวันนั้นที่ไปเราได้ทําบุญกระหลายที่เราได้สอนนั่งสมาธิแล้วเราก็กาลังแบบชวนนั่งสมาธิชวนแบบช่วยกันสื่อนะแผ่บุญกุศลให้ปู่ศรีสตาณคราชนะกคราททั้งหลายนะเจะ้ากรรมในเวลานะพ่อแม่นะอะไรเงี้ยก็คือพยายามนั่นอยู่แล้วก็นั่งคุยน้องก็ร้องไห้นะน้องก็บอกพี่ช่วยหน่อยหนูไม่ได้เกลียดเขาหนูเคยเจอเขาในฝันด้วยบอกอ้าว ลักขณะที่พี่พูดเนี่ยเหรอบอกใช่พอพี่พูดอ่ะหนูถึงรู้ว่าอ๋อนั่นคือเขาแล้วหนูฝันยังไงน้องน้องก็แบบเล่าประมาณนึงอะค่ะว่าเออเขามาหามาบอกรักมากอดมาอะไรเงี้ยทีนี้เราก็เลยบอกว่าถ้าคุณอยากมาอยู่ร่วมภพภูุมกับเขาก็อย่าขวางเขาให้ทําบุญอย่าขวางเขาให้มีความรักอย่าขวางเขาให้มีความสุขถ้าคุณยังขวางเขาคุณจะเอาอะไรที่ที่จะมาประเสริฐเท่าเขาแล้วมาเกิดได้ก็มนุษย์คือสัตว์ประเสริฐอะใช่ครับ เขาก็แบบค่อยๆค,คลายค่อยๆค,คลายอะไรเงี้ยแต่ด้วยวิบากกรรมบ,บางอย่างน้องที่โดโเนเน่ะค,ะค่ะเขาก็ยังมีปัญหาประสบเรื่องความรักอะไรเงี้ยเรื่อยอๆก็อันนั้นก็เป็นเรื่องของ,ของเส็จเสียววิบากกรรมของเขาไปแล้วแต่ที่มันลิงก์ก,กันกับดวงจิตอันนี้ดวงวิญญาณของของนาคตนนี้มันก็คือวันนั้นก็คือเบาลงแล้วถามว่ายังมีไหมก็ไม่นะพี่ช่เงนีนหนูทาบุญให้เขาหนูแผ่ให้เขา<ม>หนูบอกให้เขาว่ามีจิตที่คิดดีเมตตาดี<ม>อย่ามาคิด อย่ามาคิดไม่ดีกับหนูหรือกับใครอีกเลยขอให้เขายกระดับจิตให้สูงขึ้นคือเราก็สอนน้องอะว่าให้อธิษฐานแบบนี้นะแอมนาเออให้บอกแบบนี้นะน้องก็ไปทําก็แบบดีขึ้นเนี่ค่ะช่วยผีบ้างช่วยคนบ้างหรือแบบช่วยนาโอ้ช่วยช่วยหน้าด้วยช่วยนานะครับถามจริงพี่แล้วแบบที่พี่ช่วยคนเนี้ยพี่เคยโดนแบบเ้าตัวเอาตัวไหมนี่ก็โดนอยู่จริงเหรอคือเ่อไหคือมันจะเป็นอาการออกทางร่างกาย ไม่รู้จะเห็นปะที่คอพี่อะตอนแรกมาเช้าไม่มีรอยแล้วพี่ไม่ได้โดนอะไรแมงเ่พี่ไม่ได้โดนอะไรนะไ,ไปเห็นตอนเข้าห้องน้ําเมื่อกี้ที่ที่ที่โดนไปห้องน้ำตามสันอะเราพี่ก็แบบยืนสองกระจกพี่ก็บบล้างมือเนาะยืนสองกระจก,กแล้วไอคอคอเหมือนรอยเชือกหรืออะไรปาด เขานี่เขาแดงแดงจริงเนี่ยแต่พอมมุมเนี่ยชัดเจนเลยเนี่ยไม่ได้ไปเมคอัพนะเนี่ยแดงจริงเออเนี่ยงจริงซึ่งตอนแรกเจอพี่ไม่มีใช่พี่คือผมแค่อยากรู้ว่ามันเข้าแล้วแบบมันออกทางร่างกายค่ะอย่างวันก่อนอันนี้มันหายไปแล้วไปนั่งสมาธิเวลาบางทีเราถ้าคนสายฝึกสมาธิจะรู้ว่านั่งไปถึงขั้นหนึ่งมันจะมีอาการออกกรรมกรรมออกจะช้ำเป็นจ้าๆอย่างที่ไปฝึกปฏิบัติธรรมที่ที่วัดอะไรอย่างเนี้ย จะเป็นจำจำทั้งตัวเลยแล้วปวดระบมทั้งตัวคือมันเป็นกรรมที่เราคงเคยไปทํกับคนอื่นเขาอะเราเราก็คงชดใช้ตรงนี้ซะจะได้เคลียร์กันไปเลยน่อันนี้เป็นวิธีที่ช่วยใช่แล้วก็ของคนอื่นก็เหมือนกันอย่างอันเนี้ยก็คงจะเป็นเคสที่เคยใครสักคนที่เราเล่าเล่าถึงอะไรเงี้ยไปไปไปอะไรสักอย่างเกี่ยวกับผู้คอตายหรือบาดคอหรืออะไรเงี้ยค่ะใช่ก็คือของมันก็กลับเข้ามาที่เรา มันก็แสดงออกที่เราแต่ว่าเราก็จะมีวิธีป้องกันเมื่อก่อนนะเราก็แบบไม่รู้เรื่องนะแล้วก็มีเห็นอะไรก็พูดหมดอยากช่วยจิตคิดดีไงอพอตอนหลังเราต้องประมาณประมาณตัวเองต้องประเมินสถานการณ์ต,ต,ต้องประมาณตนใช่แล้วก็ต้องประมาณด้วยว่าคนนี้ยรู้ได้แค่ไหนแล้วเรามีสิทธิ์แตะแค่ไหนเราไม่ใช่เจ้าของจักรวาลเราไม่ใช่เจ้าของชีวิตเขาแล้วเราก็ไม่ใช่เจ้าของดวงเขารเราเป็นแค่คนอ่านเราเป็นแค่ผู้พูดให้เขาเห็นแล้ววิธีสไตล์เราก็คือให้เขา รู้ว่าการที่เขาเจออยู่เนี่ยมันมีทางออกนะมันแก้ไขได้นะมันมันเป็นวิธีการที่คอนเซัลกันอะปรึกษากันนะปรึกษาคุยกันได้ใช่มันคุยกันได้มันมันทุกอย่างมันดิวกันได้นะบนโลกใบนี้เลยเนียค่ะ